นายตังกินข้าวแล้ว <laughs> วันนี้มาให้อาหารเด็กน้อยกันนะครับ เนี่ยอาหารพี่จอนนะครับทุกคน มาจุหมู เอาพากันนอนหมดเลย โอ้ยบอลุกมากินข้าวกินน้ำได้บ่เดี๋ยวนี้ฮะนะ นึกว่านะวันลุกขึ้นลูก มากินตรงนี้ลูกมา ครับ มานี่โอ้ยขอครับ ได้กินอยู่ครับ ลูกไม่แปลว่าจะให้กินตรงนี้มันถึงไม่เย็นตูด มานี่มาลูกมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะนั่งลงกันลูกนั่งครับครับได้กินอยู่ครับใจเย็นๆครับลูกครับโอ้ยโมโหหิวสุดเลยนี่กินไหมครับ กินไหมครับ ครับ โอเค เสียงดังฟังชัดมากเลยครับลูก โอ้พี่แว่นลุกลูกไม่ดิก ดิกกี้กระดิกหางอะไรเหรอมากินข้าวเร็วๆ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 เนี่ยพี่ตังกินหมดแล้วนะ ตังกินหมดแล้วนะ โอ้ย ขอนะคะป้าป้า ขอนะคะป้าป้าอ่ะมาให้กินในนี้นะมัน เย็น อ่ะไม่ดิกนั่งลงลูก ดิกนั่งลงก่อนค่ะ แม่นั่งลงอ่ะแม่นั่งลงก่อนก็ได้ลูก เอานั่งลงก่อนสิไม่นั่งจะได้กินไหมล่ะเนี่ย นั่ง
นั่งลง
ดิกกี้นั่งลง
นั่งลงครับนั่ง
เอาบัดนี้ขี้ข้านนั่งบัดนี้เย็นตูด
ไปไม่นั่ง
ใครไม่นั่งแม่จะตุ๊บตับแล้วนั่น ขอก่อนลูกขอก่อนครับขอกันครับขอกันครับขอฝั่งนี้ลูกโอเคจุ๊บ จุ๊บได้ โอเค โอ้ย อ่ะ แม่ดิกนั่งลง ดิกกี้นั่งลงก่อนลูก อุ้ยคนอีหยังคือบ่นั่งบัดนี้บ่ได้กินแล้วบ่นั่งเนาะ นั่งลงก่อนสิ พูดยาก จุ๊บจุ๊บไปเด้อ โอเคเอาไป โอ้โห หมูทั้งสาม หมูทั้งสามกำลังกินอาหารอยู่ตอนนี้ อันหมูตัวนั้นทำไมมันทั้งห่มผ้ามันทั้งกินข้าวอ่ะ ฮะ หมูตัวนี้มันก็หนาวเหรอ โอ้ยคนมันมีขนกับสีหนาวเนี่ยเสร็จแล้ว ดูนะทุกคน อ้าวทุกคนว่าใคร อ้วนกว่ากัน อันนี้แม่ดิกนะครับ อันนี้ตู้แว่น อันนี้ตู้โอ ดูสันหลังแล้วผู้ใดอ้วนก็มูพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย <laughs> อันนั้นตุ๊ตังตุ๊ตังเข้าประกวดกับเพื่อนไหมลูก ฮะตุ๊ตัง <laughs> โอ้ยกินข้าวก็ต้องห่มผ้าซะแล้วเพื่อนหนาวเพื่อน เย็นกว่าเพื่อนเลยน่ะ โอ้ ให้อาหารเท่านี้นะทุกคน เท่านี้จริงๆนะเนี่ย แล้วก็มีผักนิดหน่อย ทุกคาบต้องมีผัก กินใครจะหมดก่อนกัน ใครหมดก่อน ตู้โมตู้โอคักเลย ตู้โอกินก่อนเพื่อนเลย แซ่บบ่โอกินผักอะโอคือมาขาบอกไปนอกคุณลูก ผักกวางตุ้งเลยครับทุกคน อันนี้ผักกวางตุ้งใช่ไหมแม่ เอาไปเห็นอย่างข้างนอกอะนะ แซ่บบ่ โอ้มันอร่อยที่สุดเลยเหรอโอ้ ป้าลองกินดูดิมันแซ่บมากเลยนะโอ้ <laughs> อ้าวอันนี้อร่อยจนต้องยืน <laughs> มันก็จะมีบางวันนะทุกคนที่พี่แว่นมันขี้เกียจกินข้าวอ่ะ มันหิวนะมันไม่กิน มันต้องรอให้จุบๆก่อน ยังไงย่ายย่ายยังไม่ได้ย่าย ไม่แว่นอยากไปหาเว้ย <laughs> น่ะ ที่ให้นั่งไม่อยากนั่ง นอนไปเลยสิ แล้วก็จะมีแตงด้วยนะทุกคน จุหมู จุหมูกินแตงก็เปล่า เอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บคักแซ่บแน่พุ่นนะ ผู้นึงกินจนว่าเลียแขนเลียขาแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ